สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมบอกว่าไอ้เหี้ยนี่ขายของนานชิบหายเลย โอ้ย มึงก็ไม่ขับไปสักที รำคาญชาวบ้านชาวช่องไอ้เหี้ย กูทำคลิปไม่ได้
何度も言わせるな
อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ แม่หนูน้อย
邪魔だ、
เธอขวางทางฉันอยู่
はあ、
ฮะ
仮面の下に目はついてる。
ใต้หน้ากากของนาย <coughs> ไม่มีลูกตาหรือไง
ここは私の縄張り。
ที่ตรงนี้เป็นเขตของฉัน
ルールもわからない。
เข้าใจกติกาหรือเปล่า
獲物も満足に持てない小娘が
ยายเด็กที่แค่ถือของให้มัน
俺にルールを語るだと。
มั่นคงก็ยังไม่ได้ ยังกล้ามาพูดเรื่องกติกากับฉันอีกเหรอ
さっさとどけ。
หลีกไปให้พ้น
二人とも
ทั้งสองคนใจเย็นก่อนได้ไหม
ちょっと落ち着いてよ。どかない。
แล้วถ้าฉันไม่หลีกล่ะ จะไม่อยากพูดซ้ำแล้ว
最後の
เธอขวางทางอยู่
邪魔をするな。その足をどかせ。
ยกขาขึ้นเดี๋ยวนี้
だ
ก็บอกแล้วไงว่าที่ตรงนี้เป็นเขตของฉัน
ここは私の縄張りだって言ってるでしょ。
ของฉัน
お前には無理だ。
เธอน่ะไม่ไหวหรอก ส่งไม้ถูพื้นมาให้ฉัน
用してさっさと失せろ。
แล้วไปให้พ้นซะ
一体どうなってるの？
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพอเข้ามาในศูนย์จัดการงานสนับสนุนก็เจอ
どうしてサポートセンターに入った途端にゼーレとセンター長は喧嘩し始めちゃったの？
เซเล่สู้กับเชฟอยู่ซะแล้วล่ะ
ブローニャは何も知りません。ブローニャはただ
โบเนียก็ไม่รู้เหมือนกัน โบเนียแค่จับตัว
廊下でリルビーが無断改造した
แวลวี ที่กำลังทำการทดลอง
高性能高出力全自動掃除機を没収し、
อยู่บนทางเดินได้ และยึดเครื่องดูดฝุ่น
サポートセンターに一番仕事ができる公務員に保管を任せると告知しました。
อัตโนมัติ ประสิทธิภาพสูง ของหล่อนมา เอาไปไว้ที่ศูนย์จัดการงานสนับสนุน
それだけです。
และประกาศว่าจะให้พนักงานที่เก่งที่สุดเป็นผู้ดูแลมันเท่านั้นเอง
明らかにそれが原因でしょ。
นี่เธอสารภาพออกมาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
正直に言えば、
บอกตามตรงโบเนียก็ไม่คิดว่าทั้งสองคนจะใส่ใจขนาดนี้
二人がここまで本気になるとは思っていませんでした。
優れた武器は
อาวุธที่ถนัดมือต้องมอบให้คนที่รู้
それを使いこなせる者にこそ与えられるべき。
คุณค่าของมัน เจ้านั่น
あれほどの代物が
ถ้าตกไป อยู่ในมือเธอ
お前の手に渡ったところで
ก็มีแต่จะ
宝の持ち腐れにしかならないぞ。
ถูกทำลายไปซะเปล่า
私の公務員としての実力を疑うつもり。
ๆ นายกำลังสงสัยในความสามารถ ด้านการจัดการงานสนับสนุนของฉันหรือไง
まずいよ。
แย่แล้ว ถ้าพวก
もし二人が本格的に喧嘩し始めたら。そうなったら、
เขาสองคนทะเลาะกันตรงนี้ ถ้าพวกเขาทะเลาะกัน
私の出番ってわけね。
ก็ถึงเวลาที่ฉันต้องออกโรงแล้วสิ
一つ、
1ห้ามให้คะแนนด้วย
感情に流されずに。
อารมณ์เด็ดขาด
二つ、
2 ห้ามพลาดฝุ่นแม้แต่จุดเดียว
誇りは見逃さず。
3 การตัดสินใจต้องเป็น
三つ、
การตัดสินใจต้อง
ロマンチックにジャッジする。
การตัดสินต้องเป็นไปตาม ต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมและโรแมนติก โอ้ อะไรของกูวะเนี่ย บ้าเลย
プロの解説者、
ผู้บรรยายมือโปรเอลิเซียปรากฏตัว
エリシアの登場よ。ここに来てまた新キャ
มือ มีตัวละครใหม่ปรากฏตัวอีกแล้วเหรอ
ラ？
อย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อยเลยน่า
細かいことは気にしないで。
争いを止められないなら、
ในเมื่อไม่อาจหยุดการต่อสู้ระหว่างพวกเขาได้
正々堂々と勝負してもらった方が
งั้นก็จัดการประลองอย่างเปิดเผยและยุติธรรมดีกว่า
お互いに納得できるでしょ。
望むところだ。
ได้แบบนั้นก็ดี
かかってきなさい。
นั่นแหละที่ฉันต้องการ
それじゃあ、
ถ้าอย่างนั้นฉันจะขอประกาศว่า
ここに宣言するわ。
การแข่งขันชิงความเป็นหนึ่งของฝ่าย
第1 回学園公務員グランプリ。
งานสนับสนุนโรงเรียนได้เริ่มขึ้นณ บัดนี้
どうしてこんな展開になっちゃったの？
ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย
別にいいと思います。
ก็ดีไม่ใช่เหรอ ถือซะว่าเป็นภารกิจ
課外活動と考えれば。
นอกเวลาเรียนก็แล้วกัน
ルールは簡単。
กติกาก็ง่ายๆ เซฟ
セン大将はキアナ先生の教室を、
รับผิดชอบ ห้องเรียนของครู
ゼーレはブローニャ先生の教室を担当してもらうわ。
ไอ้เคียน่าและ ไอ้เคียน่าส่วน เซเล่รับผิดชอบห้องเรียนของครูโปเนีย
ちょっと
ฉันไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
聞いてないんだけど。制限時間内に
ทำความสะอาด
掃除、
จัดเรียง
飾り付け、最終チェックを終わらせて、
และตรวจสอบให้
先生やクラスメイト、
เสร็จ ภายในเวลาที่กำหนด
審査員の私が採点するの。
โดยจะมีการให้คะแนนจากครูนักเรียนและฉันที่เป็นกรรมการ
そうしてどっちがより最強なのか決めましょう。
มาตัดสินกันว่าใครจะเป็นผู้ที่มีความสามารถในการทำความสะอาดเก่งที่สุดกัน
それじゃあ、
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มการแข่งขันได้
用意。
หลังผ่านไปสักพัก การแข่งชิงความเป็นหนึ่งของฝ่ายงานสนับสนุนได้เริ่มมา10 นาทีแล้ว มาดูสถานการณ์ของเฟเล่กัน เฟเล่ทำความสะอาดจนถึงโต๊ะแถวสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย แถวสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ทำไมถึงทำได้เร็วขนาดนี้ อืม อย่าดูถูกกันนะกันสิ เซเล่เคลื่อนที่ไปมาระหว่างโต๊ะและเก้าอี้อย่างคล่องแคล่ว ไม้กวาดในมือเธอแกว่งเกว่งแกว่งไปมาอย่างอิสระ ราวกับเขี้ยวยักษ์ในมือของนักเต้น แค่ห้องเรียนห้องเดียวถือว่าจิ๊บจ๊อยสำหรับฉัน แบบนี้นี่เอง เซเล่ใช้ความคล่องแคล่วของตัวเองเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วระหว่างโต๊ะเรียนและกวาดพื้นราวกับพายุหมุน ช่างเก่งกล้าสามารถจริงๆ นี่คือเทคนิคการกวาดพื้นความเร็วสูงที่มีแต่เซเล่ที่ตัวเบาเหมือนนกนางแอ่นเท่านั้นที่ทำได้ แล้วทางด้านเซฟที่เด่นเรื่องพละกำลังล่ะ ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสินะ เมื่อเทียบกับความเร็วของเฟเล่แล้ว ฉันทำความสะอาดได้ถึงแค่กลางห้องเรียน นึกไม่ถึงเลยว่าเชฟจะแพ้เซเล่ในเรื่องความเร็ว ไม่สิเดี๋ยวก่อน ขาโต๊ะต่างหาก เขากำลังทำความสะอาดขาโต๊ะ อะไรนะ อย่างนี้นี่เอง เชฟจะหยุดเดินทุกครั้งที่เดินผ่านโต๊ะเรียงแต่ละแถว เพื่อทำความขาโต๊ะ ขาเก้าอี้ และที่ใต้ขาด้วย เห่าทำไมเนี่ย โอ้ เออ มือใหม่ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่วันยังค่ำ ในสนามรบ การปล่อยศัตรูที่อยู่ตรงหน้าให้รอดไป มีแต่จะนำความตายมาให้ตัวเอง ถ้าเป็นแบบนี้ พื้นที่ที่เชฟทำความสะอาดไปแล้วอาจมากกว่าเซเล่ซะอีก คณะกรรมการมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง เห่าทำไมวะ เออ ฉันแทบไม่เคยทำความสะอาดขาโต๊ะเลย แต่เม โอเคมันเลิกเห่าแล้ว ถึงไอ้ตรงแต่เมก็เคยดุฉันเรื่องนี้มา ฉันว่ารอบนี้เชฟทำได้ดีกว่า เซเล่ทำความสะอาดได้เร็วกว่า ฉันขอโหวตให้เซเล่ ท่วงท่าในการเคลื่อนไหวของเซเล่นั้นไร้ที่ติ แต่กลับมองข้ามจุดที่มองไม่เห็นไป ส่วนเชฟมีการใส่ใจในรายละเอียดที่น่าทึ่ง และสมควรเป็นผู้ชนะ ฉันก็โหวตให้เชฟเหมือนกัน ดูเหมือนว่ารอบแรกของเชฟจะเป็นผู้ชนะ ชิ ก็แค่ทำความสะอาดตามซอกมุมเอง ฉันจะจำไว้ หลังจากผ่านไปครู่สักพัก หลังจากทั้งสองฝ่ายเสร็จสิ้นการกวาดพื้นแล้ว ต่อไปก็คือเช็ดกระจก คราวนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองจะสร้างความตื่นเต้นแบบไหนให้เราได้ดูนะ ฉันพร้อมแล้ว เซเล่ได้หยิบกรงเล็บโซ่ออกมา เซเล่กวัดแกว่งมือทั้งสองข้าง กรงเล็บหลายอันลอยขึ้นสู่อากาศ ที่ปลายของกรงเล็บแต่ละอันถูกหุ้มด้วยก้อนผ้าฝ้ายที่นุ่มฟู ภายใต้การควบคุมของเธอ กรงเล็บแต่ละอันเปรียบเสมือนค้อนกลอนบัตรยักษ์ที่คล่องแคล่ว ซึ่งสามารถเข้าถึงทุกซอกทุกมุมของร่องหน้าต่างได้อย่างง่ายดาย เซเล่ผู้เชี่ยวชาญการใช้กรงเล็บโซ่ได้แสดงเทคนิคพิเศษที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำได้ เท่านี้ก็จะสามารถขจัดคราบฝังแน่นตามซอกได้ ฮึ ท่านี้เชฟไม่มีทางเลียนแบบได้แน่ แต่ถ้าควบคุมแรงไม่ดี ยังไม่ทันขาดคำ เสียงก๊อกเบาๆก็ดังมาจากกระจกหน้าต่าง อะไรกัน เซเล่หยุดใช้กรงเล็บทันที และเข้าไปตรวจสอบกระจกด้วยความงุนงง ตรงจุดที่อยู่ใกล้ขอบบานกระจกมีรอยขีดข่วนจางๆอยู่ ก้อนผ้าฝ้ายบางเกินไป ฝีมือไม่ถึงก็อย่าโทษอุปกรณ์เลย เชฟ หลบไปซะ หลบไปยัยหนู ปล่อยให้ฉันจัดการเอง เชฟปรากฏตัวขึ้นที่หน้าต่าง และตบผ้าขี้ริ้วลงบนกระจก จากนั้นก็หมุนผ้ามือด้วยความเร็วสูง ฟองสบู่ที่ฟูฟ่องก็ก่อตัวขึ้นบนหน้าต่าง ไม่นานนักหน้าต่างก็กลับมาใสดั่งเดิม นี่มัน น้ำยาขัดเงาเชฟใส่น้ำยาขัดเงาเข้าไป การหมุนข้อมือที่รวดเร็ว บวกกับน้ำยาขัดเงาทำให้รอยขีดข่วนตื้นๆหายไป <coughs> โอ้ มีวิธีนี้ด้วย น้ำยาขัดเงาแบบนี้มักใช้ในการบำรุงรักษาหุ่นยนต์ สมกับเป็นเชฟจริงๆ ที่มีความรู้ในด้านนี้ด้วย ทำไมเขาถึงพกน้ำยาขัดเงามาด้วยล่ะ ถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมใครจะกล้าแข่ง ดูเหมือนรอบนี้เชฟก็เป็นผู้ชนะอีกแล้ว บ้าชะมัด ยังไม่จบ ห้องเรียนยังจัดไม่เสร็จ รอเดี๋ยวก่อน ฉันพร้อมแข่งจนถึงที่สุด เวลาผ่านไปสักพัก หลังจากการทำความสะอาดที่ตื่นเต้นเร้าใจ ในที่สุดก็ถึงเวลาตรวจสอบห้องเรียนแล้ว มาดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนทำให้ห้องเรียนดูอบอุ่นและสดใสมากกว่ากัน เริ่มจากห้องเรียนที่เซเล่รับผิดชอบก่อนอาจารย์โบเนียเชิญตรวจสอบเลยได้ เซเล่ ทั้งหมดนี้มันอะไรกัน ทำไมห้องเรียนถึงมืดขนาดนี้ แถมหน้าต่างยังถูกล็อกด้วยโซ่เหล็กด้วย นี่เป็นของตกแต่งหน้าต่างที่ฉันเตรียมไว้ พี่โบเนีย มันจะช่วยให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น แล้วของที่ดูเหมือนหัวเร่งบัลลีนี่คืออะไร นี่คือไม้ชี้กระดานที่ฉันเลือกมาอย่างดี ถ้าใช้มันสอนหนังสือต้องช่วยเพิ่มความกระตือรือร้นในการเรียนของทุกคนได้แน่ แล้วทำไมเก้าอี้ในห้องเรียนถึงถูกเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ทรมาน เอาเถอะ ฉันเข้าใจแล้ว เอาไว้ฝึกความอดทนของนักเรียนสินะ นึกแล้วว่าพี่โบเนียต้องคิดเหมือนกัน ดูเหมือนรอบนี้เชฟก็เป็นผู้ชนะอีกแล้ว นั่นสิ ทำไมพวกเธอมีปัญหากับรสนิยมของฉันรึไง ในฐานะนักเรียนธรรมดาคนนึง ฉันแค่อยากให้ห้องเรียนมีความอบอุ่นมากกว่านี้หน่อย ฉันมีแนวคิดในการออกแบบของตัวเอง อีกอย่าง พวกเธอยังไม่เคยเห็นห้องเรียนที่เจฟเป็นคนจัดเลย คนอย่างเขาที่วันๆเอาแต่พูดเรื่องการต่อสู้และความตาย พูดยังไม่ทันจบ ก็มีศีรษะที่สวมหมวกรับปริญญาขนาดจิ๋วชะโงกมาจากห้องเรียนของเคียน่าที่อยู่ติดกัน ยัยหนู เธอพูดถูก งานสนับสนุนก็คือการต่อสู้ ทุกที่ที่ฉันไป มีแต่สนามรบที่พังทลาย อย่าพูดแบบนั้นทั้งๆที่ถือกระเช้าดอกไม้แดงอยู่ในมือได้ไหม เชฟจัดดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยไว้ในห้องเรียนเยอะแยะเลย แถมยังวาดรูปบนกระดานดำด้วย นี่มันอะไรกัน ทำไมพอเป็นเรื่องงานบ้านแล้วหมอนี่ถึงเปลี่ยนไปคนละคน ฉันไม่เคยเปลี่ยนสักหน่อยยัยหนู นาย อย่าท้อแท้เซเล่ เธอทำได้ดีแล้ว ถึงยังไงคู่ต่อสู้ก็คือเชฟ ถึงแพ้ก็ยังน่าภูมิใจนะ แต่ เซเล่อยากได้เครื่องดูดฝุ่นของแอลวีขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จริงถ้าเอ่ยปากขอให้หล่อนช่วยสร้างขึ้นมาอีกอัน หล่อนก็น่าจะตอบตกลงนะ ใครบอกว่าฉันอยากได้ของพรรค์นั้น ฉันก็แค่ ฉัน ฉันแค่ไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ พอใจแล้วใช่ไหม เธอพยายามมากแล้วนะ อย่างน้อยหลังจากที่เธอทำความสะอาดห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าตอนที่ฉันอยู่ตั้งเยอะ ใครๆก็มีสิ่งที่ตัวเองถนัดและไม่ถนัด และบางครั้งก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เธอไม่ต้องกดดันตัวเองหรอก เหมือนตอนที่อยู่ในคาเฟ่ก่อนหน้านี้ หรือว่าเธอไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าความสามารถด้านงานสนับสนุนของเซเล่ด้อยกว่าเชฟ พี่โปเนียนี่คุณ ชิ คุณจะคิดยังไงก็ตามใจ แต่คุณพูดถูก ใครๆก็มีสิ่งที่ตัวเองถนัดและไม่ถนัด หมายความว่าเซเล่จะถอนตัวจากการแข่งขันเหรอ งั้นเชฟก็เป็นผู้ชนะ ใครพูดแบบนั้น เชฟ ฉันจะสู้กับนายต่อ ต้องแบบนี้สิ แต่เธอคิดจะสู้ยังไง แน่นอนอยู่แล้วว่า ฝาก
お願い、
ด้วยนะ ตัวฉันอีกคน
もう一人の私。うん、
ได้สิให้เซเล่จัดการเอง
セーレに任せて。
ยังไม่จบด่านนี้เหรอวะเนี่ย การต่อสู้ดำเนินต่อไปจนถึงช่วงบ่าย สถานการณ์ยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่อง
面白い。
น่าสนใจจริงๆแม่หนูน้อย
小娘、その手慣れた動きを見るに、ゴミの処理はこれが初めてってわけじゃないようだな。
ดูจากวิธีที่เธอจัดการกับสิ่ง สกปรก เธอคงไม่ได้เพิ่งเคยทำครั้งแรกสินะ
はい。
ใช่แล้ว
隅っこのお掃除ならいつもやってますよ。
ฉันทำความสะอาด คราบสกปรกตามมุมห้องอยู่บ่อยๆเลย
千郷さんが使ってる洗剤って
น้ำยาขจัดคราบของคุณ
どうやって作ったんですか？
เชฟ ผสมยังไงเหรอไม่เคยเห็นน้ำยา
こんな効き目のいいものは初めて見ました。
ที่ใช้ได้
多分
ผลดี
市販品じゃないですよね。
ขนาดนี้มาก่อนเลย คงไม่ได้ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตแน่ๆอยากเรียนรู้หรือ
習いたいか。なら目を離さずに
ถ้างั้น อย่ากระพริบตามองให้ดี
しっかり見てろ。
二人とも
ๆ ดูเหมือน
勝負に夢中のようですね。
พวกเขาจะเริ่มเข้าขากันแล้ว
ある意味平和的に解決できたってことじゃない？
ในแง่หนึ่งก็ถือเป็นการแก้ปัญหาความขัด
めでたしめでたし。
แย้ง สันติ น่ายินดีจริงๆ
一つ聞いてもいい？
ฉันแค่อยากถามว่าเราไม่ต้อง
午後の授業はなしってことでいいのかな？
เข้าข้างฝ่ายกันแล้วรึเปล่า
なら私たちもお昼を食べに行っていいよね。
งั้นพวกเราไปกินมื้อเที่ยงกันได้ไหม
もうお腹ペコペコだよ。
ฉันหิวจนไส้กิ่วไปหมดแล้ว
そうですね。
ใช่แล้ว โปเนียก็รู้สึกหิวเหมือนกัน
ロローニもお腹が空いてきました。
ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว แต่พวกเราไม่ได้ยินเสียงระฆังจากโรงอาหารเลย
昼食の時間は過ぎたの。誰も食堂なんか。そういえば、
จะว่าไปแล้ว คนที่ดูแลโรงอาหารน่าจะเป็นเชฟนะ
食堂は千号が担当してたはずよ。
แต่ถ้าเชฟอยู่ที่นี่ตลอด
彼がずっとここにいるってことは。
งั้นก็หมายความว่า
しまった。
แย่แล้ว เชฟหยุดมือกะทันหัน แล้วมองไปทางโรงอาหาร มัวแต่สู้กับยัยหนูน้อย
ガキとの喧嘩に気を取られたせいで
จนลืมกลับไปที่โรงอาหารเลย
食堂に戻るのを忘れてた。
慌てないで、レイコ。
ใจเย็นเชฟ ฉันเพิ่งเคยเห็น
そんなに焦ったあなたの顔を見るの、
สีหน้า ร้อนรน
初めてよ。
แบบนี้ของนายเป็นครั้งแรกเลยนะ
顔なんて見えませんけど。
ทำยังไงถึงสีหน้าได้ละนั่น ทำยังไงถึงเห็นสีหน้าได้ละนั่น
確か、リタも公務員だったわよね。彼女なら、
ฝ่ายงานสนับสนุนยังมีคุณ
きっと食材を用意してくれてるはずよ。
ริต้าอยู่ด้วยนี่นา
今から戻れば、
หล่อนคงเตรียมวัตถุดิบเอาไว้แล้ว
昼食には間に合うと思うわ。
ถ้ากลับไปตอนนี้ก็ยังทำอาหารทัน
あ、そうだったね。
ใช่แล้วมีริต้าอยู่
リタがいるならきっと大丈夫。
ต้องไม่มีปัญหาแน่นอน ยังไม่ทันขาดคำ เชฟก็เห็นควันดำพวยพุ่งออกมาจากทางโรงอาหาร
大
คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
丈夫だよ。
เอ ยังไม่ถึง20 นาทีเลย ต่อก่อน ครึ่งชั่วโมงก่อน ในโรงอาหาร ริต้าจัง ทำอะไรเอ่ย ริต้ากำลังวิ่งวุ่นไปมาอยู่ในครัว เนื่องจากเชฟยังไม่กลับมา งานในโรงอาหารจึงมีความเสี่ยงที่จะหยุดชะงัก ในฐานะสาวใช้ผู้สมบูรณ์แบบ เธอมองเห็นปัญหาที่นี้ได้อย่างทันท่วงที และรับงานเพิ่มเติมด้วยความกระตือรือร้น รวดเร็วและสง่างาม ไอ้น้ำอะไรเขาอยู่ในห้องวะเนี่ย แป๊บนึง จัดเตรียมวัตถุดิบ ตรวจสอบเมนู และเริ่มทำอาหาร ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบ แม้จะมีนักเรียนบางคนเข้ามาก่อปัญหาในช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุด เธอก็สามารถรับมือได้ด้วยความสุขุม และรินชาร้อนๆให้พวกเขา สำหรับเธอแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่งานเพิ่มเติม มันไม่มีความท้าทาย หรือสร้างความรำคาญใจ นี่แหละคือ อะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่แหละคือคุณสมบัติที่สาวใช้ที่สมบูรณ์แบบควรมี มันทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยหรือตื่นเต้นมากเกินไป แต่วันนี้ยังมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทำให้รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบของเธอสดใสกว่าปกติ ขอโทษที่ให้รอแอลวี ชาเฮิร์นเกนแก้วแล้ว แก้วเล็ก เวอร์ชั่นปรับปรุงครั้งที่7 โอเค ขอบใจนะ เวลวีกล่าวคำขอบคุณเบาๆ และรับถ้วยชาไป หลังจากจิบชาเล็กน้อย ดวงตาของเธอก็เปล่งประกาย ซึ่งขัดกับสีหน้าของเธอ ส่วนผสมพื้นฐานไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปริมาณน้ำตาลเท่าเดิม มะนาวเพิ่มขึ้น 0.5 กรัมจากเวอร์ชันที่แล้ว สมกับเป็นแอลวีจริง ๆ ตอบถูกหมดเลย ขอฟังความคิดเห็นของคุณหน่อยได้ไหม รสชาติกำลังดี ต้นทุนก็ไม่สูง ฉันหมายความว่า พวกนักเรียนต้องชอบแน่ โอเคพอละวันนี้ ลาก่อน ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ สมัครให้ด้วยนะครับ